อย่าทะเลาะกันอย่าตีกันอย่าฆ่ากัน นะ ให้ใช้ตินวถารโกติระเบียบดังกลบไว้ด้วยยาระงับไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน การเวลาผ่านไปเดี๋ยวความจริงมันปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวค่อยๆ คคิดค่อยๆทำ นะอย่าไปเอาชนะคะคานกันไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ด้วยคนเราเนี่ยมันมีมานะไงความถือตัวเนี่ย มานะสังโยชน์เนี่ยตัวเนี้ยสำคัญ มันก็เลยทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมันมีสักกายะสักกายันตะความยึดถือในความเป็นตัวตนนะ เราสูงกว่าเขา เราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขานี่มานะสามนะ เราต่ำกว่าเขาก็น้อยอกน้อยใจนะไม่ดูแลเราอย่างโน้นอย่างนี้ เราสูงกว่าเขาคิดแบบนี้ก็ดูถูกดูแคลนคนอื่นเขาอีกอย่างนี้ มาขูดเกลาตัวเองเห็นไหม ถ้าเราทำอย่างนี้ไม่ทะเลาะกับใครหรอกไป นะ ถ้าคุณทำอกุศลก็เรื่องของคุณแต่เรา จะพัฒนาตัวเราเอง ถ้าทุกคนทำแบบนี้ <coughs> สังคมสงบไหม สังคมสงบ นะมันไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร นะไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเห็นไหมหลักในการทำให้สังคมสงบง่ายๆเลยง่ายๆดูแลตัวเองให้ดี นะ โอปนยิโกน้อมธรรมเข้ามาในตน แล้วก็อย่าไปส่งออกในทางอกุศลอย่าไปเบียดเบียนกันด้วยวาจาเบียดเบียนกันด้วยกายนะ เหมือนพระเจ้า บอกภิกขุสอนภิกขุในปาฏิโมกข์เนี่ยแค่เงื้อมือประหารเนี่ยแค่เงื้อมือจะตีคนนี้ปรับอาบัติแล้วนะ เห็นไหม แค่นี้ก็ไม่ได้แล้วนะปรับอาบัติปาจิตตีแล้วนะ เพราะนั้นพระเจ้าก็พยายามจะให้อกุศลเนี่ยไม่มีนะ คุณพูดจาภิกขุพูดจาไปไม่ดีก็ห้ามคือห้ามหมดคุม คุณจะมาบวชมาอยู่ประพฤติพรหมจรรย์คุณต้องดีนะ